สี่คนเว้ย สามสิบกว่าคนเฮ้ยถามจริงเหอะ นี่มันกี่โมงอะ ไม่หลับไม่นอน <laughs> มีเบอร์หนึ่งด้วยเมนแรก อืม เมนสองสวัสดีครับ นอนไม่ค่อยหลับครับช่วงนี้ สงสัยจะไวทอง นอนไม่หลับ สามอะไรล่ะเขาไปกันเท่าไหร่แล้วมาสาม ที่สวีเดนสามทุ่มครับสวัสดี ไปทำอะไรสวีเดน นอนไม่หลับครับ โห ร้อยกว่าคนแน่ ไม่หลับไม่นอนกันแล้วพวกเราเนี่ยหืม เบื่อ ลูกค้าเปล่าหรอกเมื่อกี้ลูกค้า Civic เอฟ บี รถ สตาร์ทไม่ติดก็เลยสไลด์มาครับก็เลย ก็เลย ไอ้นี่ครับ ขับไปดูรถลูกค้านิดหนึ่งเพราะว่า ลูกค้าสไลด์รถมาที่อู่ ก็เลยหาเรื่อง ชวนพวกเราไง หาเรื่องชวนพวกเรา ไม่นงไม่นอนกันไง มีอะไรคุยกันดีวันนี้ ไอ้ที่โผล่ๆมาดูจะคุยอะไรกันดี ถามทุกคนดีกว่าว่า ถ้าผมไม่ทำอู่จะทำอะไรดีวะ แล้วมึงทำอะไรอยู่ไอ้ก้อง ดีกับเมียหรือยังหรือว่าเลิกกับเมียเอาประเด็นนี้ก่อน ฮะก้อง ชีวิตมนุษย์เนี่ยแม่งมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกนะครับ สิ่งที่ทำให้ ผู้ชายหรือผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ก็นั่นแหละ นะ ทอล์กโชว์อะไรอ่ะ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเลยกูก็กดไลค์ไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เบื่อไงหาเพื่อน ฮาเลมเปิดไม่ได้แล้วครับไม่มีแล้วครับ ไม่หลับไม่นอนกันนะพวกเราเนี่ย เป็นสสไม่ได้ครับ ประวัติไม่ดีครับ เขาไม่ได้ถามผมคือไอ้ก้องเนี่ยไอ้น้องก้องอะเขาถามมาเมื่อกี้เขาถามมาน้องก้องเขาเม้นมาว่า เขาจะทำอะไรดี แต่ไอ้ไอ้เราที่ถามไปตอนแรกว่าถ้าไม่ทำอู่ทำอะไรดีใช่ไหม จะทำอะไรดีอะ โอ้ยผมเป็นคนอ่านหนังสือครับอ่านแล้วยิ่งอ่านยิ่งตื่นนะดิ อยากได้เบรกเทพสักชุดหงซิ่งพัทยาอะไรแต่งสิ้น เพียบเลยครับโปรเจกต์มิวงานเทพมีอยู่สี่ชุดเนี่ยตอนเนี้ย ตีเทิร์นเข้ามาสวยๆสภาพเลยเต็มเลยนะครับ ดาราเป็นไม่ได้ครับดาราเป็นแล้วจะโดนขุดคุยครับ นะครับขนาดผมไม่ใช่ดารายังโดนขุดคุยเลยก็ไม่เข้าใจนะ ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนผมเวลาผมเห็นในพวกแบบ พิธีกรหรือว่าเห็นแบบ คนที่แม่งมาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วแบบ ทรงคล้ายๆผมผมยังไม่ชอบขี้หน้าเลย ดูแล้วแม่งไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครวะกวนตีนเหลือเกิน มันก็คงเหมือนหลายๆคนที่แบบเข้ามาดูผมแล้วก็แบบว่า ไอ้เหี้ยนี่มันกวนตีนเหลือเกินนะ มันเป็นใครวะอะไรเงี้ย เออ เรามาถามมันนี่กันดีกว่าว่า ทำยังไงให้หน้ามันใสวะ ตอนนี้นะนอกจากหน้าเหี่ยวนะ เหี่ยวยังไม่พอนะเป็นรูยังไม่พอใช่ป่ะ ยังเสือกลอกอีกเว้ย ศัลยกรรมได้ไหมศัลยกรรมมันจะจะจะได้ไหมผู้ชายก็ศัลยกรรมกันไหม อยากได้พอร์ชรุ่นใหม่อยากได้แลมโบ อยากมีบ้านหลังโตๆมีใครจะบริจาคบ้าง เพราะว่า จะเหลือตัวคนเดียวโดเดแล้ว อยาก อยากให้ใครบริจาคบ้าง อยากเกาะผู้หญิงบ้าง <laughs> เบื่อแล้วชีวิต เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว มีผู้หญิงคนไหนอยาก จะแบบเอาผู้ชายอย่างผมไปรับเลี้ยงสักคนไหม ผมเบื่อทำงานแล้ว หึ ใครอยากรับผมไปเลี้ยงบริจาค เจ็ดหนึ่งแปดให้ผมสักคันหรือว่าแลมโบตัวเก่าก็ได้นะ ใครบริจาคปุ๊บผมจะ ผูกโบไปอยู่กับคุณเลย ไม่มีใครสนใจผมเลยเหรอ นะลองใช้ เอส เค ทู ครับบำรุงของลาแมลองถามพี่โบดูพี่ช่วยโอ้โห ถ้ามึงให้กูถามอีโบเนี่ยนะมึงต้องเหมาทางวัดสันน่ะ วัดสันไม่พอก็คืออีนี่แม่งโรคจิตแดกเรื่องเรื่องเครื่องประทินผิวมาก แล้วมันก็เป็นคนที่ใช้ของมั่วมากเว้ย นะครับ คือแม่งเห็นเหี้ยอะไรก็ซื้อไปหมดนะหน้าแม่งพังหมดแล้วบอกจริง ได้ครับหงซิ่งพัทยา มีเลยครับตอนนี้ใส่รถอะไรครับคุณหงซิ่ง หืม ถ้าผมไม่ทำอู่ผมจะทำอะไรดี ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งผมหยุดทุกอย่างเลยหยุด ไม่อยากทำเหี้ยแล้วชีวิตเบื่อ เดี๋ยววันหนึ่งผมเลิกทำอู่นะ ผมจะขอบริจาคจากทุกคนนะ ที่ติดตามผมเยอะเกิน ดีนะวันหนึ่งผมเลิกทำอู่ผมจะบอกว่า ขอบริจาคคนละร้อยก็พอแล้ว ถ้าให้ผมได้สักครึ่งหนึ่งผมก็อยู่ได้แล้ว ครึ่งหนึ่งที่ติดตามกันอยู่อะ บล็อกยาริส หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ยังราคาโปรอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับผมนะครับคุณหนุ่ยอ้าวผมคิดว่าคุณหนุ่ยไม่เอาแล้วนะเนี่ยนะครับผมจะเอาไปเผาแล้วนะฮะ ฝา Civic เอฟ ซี เนี่ย สร้างวัดแบบทัมมี่ ถ้าวันหนึ่งพี่เลิกผมจะพาไปลงอ่างกูไปลงอ่างไม่ได้หรอกไอ้เบิร์ด กูไม่มีอารมณ์ว่ะจริง บอกแล้วก็เคยไปไอโอมพาไป นอนเหี่ยวเป็นไอ้นี่เลย คือผู้หญิงถ้าผมไม่รู้จักมักคุ้นนะนะ ผมแม่งไม่มีอารมณ์ว่ะบอกจริงเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่เคยแบบมาสัมผัสตัวผมนะจะรู้ ให้สวยแค่ไหนเป็นนางงามระดับไหนพี่ตรงพิตตี้ ต้องรู้จักกับผมสักระยะหนึ่งอะนะครับผมถึงจะแบบ จุกรู แต่ถ้าได้รู้จักกันแล้วละมึงเอ้ย ยาวๆยาวๆ นะครับนิวยอริส หนึ่งจุดสอง มีพักกลางกับต้อนะผมจะเอาลิ้นไปขยายดีไหมครับ แล้วขยายลิ้นกี่มิลล่ะครับขยายไปแล้วมันได้อะไรครับผม ผมเห็นในกึ่งกันนะคือคือคุณสังเกตครับอะไรที่น้าแจ่มไม่ทำอ่ะผมว่า สังเกตไหมบางอย่างมันเป็นกระแสครับกึงปากลิ้นกึงปากลิ้นแล้วได้เหี้ยอะไรวะกึงปากลิ้นแล้วเข้าไป มันก็โดน ลิ้นมันขนาดเท่าเดิมมันก็เปิดเท่าเดิมก่อนถึงลิ้นมันจะไปขยายมันมีประโยชน์อะไรผมถามจริง เลอะเทอะ เก็บเงินทำอย่างอื่นดีกว่า เสียน้อยเสียมาก โอ้ยง่วง เอ๊ะทำไงดีมีใครแนะนำไหม หน้าเนี่ยมันศัลยกรรมได้ไหมผมอยากรู้เนี่ย มันศัลยกรรมได้ไหมดารามันยังหน้าเนียนขึ้นเลย บล็อก อี เค ต้องสั่งนะครับผมมีแต่ อี จี ตอนนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าจะเอาก็ส่งข้อความไปที่เบอร์น้องโบครับสี่ศูนย์ศูนย์สองเดี๋ยวเช็คให้นะครับ ตื่นตื่นคืออะไรครับตื่นตื่น บล็อก จี อี พร้อมติดตั้ง หมื่นห้าพัน ครับผม ก็ได้ก็ขยายลิ้นถ้าเป็นเออเปลี่ยนเปลี่ยนลิ้นให้มันโตขึ้นก็ได้แต่ถามว่ามันมันมันจะได้อะไรขึ้นมาสักเท่าไหร่ไง เอาเงินไปเปิดฝาทำไม่ดีกว่าหรอ ผมว่ามันไม่รู้สึกหรอกรถมีกล่องจูนไหมอะไรเงี้ยครับ เบนซ์จูนสมองเกียร์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ No comment ดีกว่า ไม่อยากพูดถึงอีกแล้วเรื่องจูนเกียร์เนาะ No comment แล้วกัน ร้อยไหมเลยเหรอ เหยียดเคเอาแบบไม่เจ็บดิ มีอะไรที่มันไม่เจ็บไหม ก็ตะกี้เห็นง่วงค่ะตื่นตื่นเจนนี่จะเอา เอฟ ซี ไปทำสีขอคิวแรกค่ะ ได้ค่ะ ทำสีดำใช่ไหมคะเจนนี่จะทำสีอะไรคะ เจนนี่แม่งทำสีดำโคตรเบื่อเลยค่ะ ใช้คันเดียวกันหรือเปล่าคะ ลกแกะ มันยังมีอีกเหรอวะ เขาว่ากันว่าเหมือนมดกัดกูไม่เชื่อ Dimension Step ท่อใบกล่องใบเฮดจำเป็นด้วยไหมครับนะมีท่อ เอส ซี แล้วใส่กล่องก่อนเลยครับ Dimension และขยับจากนี้ติดเทอร์โบครับ ผมบอกเลยว่าสุด ฉีดโบท็อกเหรอวะโบท็อกนี่มันทำให้หน้าเรียวไม่ใช่เหรอ ยังเลยครับบล็อก หนึ่งจุดสอง ครับ เจนนี่แฟนหนุ่ยอ๋อ <laughs> ก็ดูดิรูปโปรไฟล์มันมองเห็นไหมนะฮะ เจนนี่แฟนแฟนหนุ่ยที่ friendly friendly พิตตี้เขาชอบคุณหลายคนเลยนะคุณเจนนี่นะ ก็ชื่นชมให้ฟังว่า ว่าแบบว่า พี่เจนนี่นี่แบบว่าแบบว่าน่ารักมากเลยอะไรเงี้ย ดีมากเลย แล้วจะเอารถอะไรมาทำสี ทำจริงหรือเปล่าทำจริงหรือเปล่า ถ้าทำเข้าพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวทำให้เลยทำจริงหรือเปล่า อยากทำสีอะไรบอก อยากใส่ท่อ เอ แซด ดี ไม่มีครับผมมีแต่ท่อ AZC ครับ เอ แซด ดี ต้องไปผลิตเอาโรงงานหน้านะฮะ นะฮะ ไม่มีนะครับ นี่ยังดีบางคนท่อ เอ บี ซี ก็มีนะฮะ กูก็ไม่เข้าใจนะฮะ คือคือบางคนก็อาจจะเป็นมุกตลกฮะผมว่าบางคนก็กวนตีนฮะนะฮะ ล้างหน้าลูบลงตามแนวขนแมวบนจากล่างสี่เดือนเห็นผลเป็นงานวิจัยที่ได้ผลส่วนตัวทำแล้วได้เห็นผล ล้างหน้าลูบลงตามแนวขนหน้าไม่มีขนนะทำไงอะ ทำไงวะ อย่างนี้เหรอ เวลาล้างหน้าทำอย่างนี้เหรอ มันก็ยิ่งเหี่ยวดิวะ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าขนกูอยู่ตรงไหนในเมื่อหน้ามันไม่มีขน งงอีกแล้ว ไหนอธิบายให้เคลียร์ดิ จี เค วางเทอร์โบงบห้าหมื่นงบห้าหมื่นก็ได้แต่ชุดเทอร์โบกับหัวฉีดนะครับ ก็วิ่งไม่ได้ครับผม นะครับ นะครับคุณเพิ่งมีนะครับ ใส่ได้ครับท้ายเบนซ์ เออมันจะยานไหมอะไรวะ หน้าหรือว่านม มาคุณหนุ่ย เย้เจนนี่ออกแฮชแบ็กแล้วหนุ่ยยึดค่ะ ร้ายจริงๆอ่ะ จัดปะ จัดปะให้ไว พรุ่งนี้เลยไหม นะฮะพรุ่งนี้เลยไหม อ๋อหน้าโอเค ผมก็ว่ากันใช่ป่ะรูปอย่างงี้อีกแค่หน้าก็ยานนี่น้องก็ยิ่งอย่างงี้ ตบหน้าตบนมช่วยได้ครับนะคือเราต้องไปตบนมคนอื่นใช่ไหมแล้วหน้าเราจะใส ใช่ป่ะต้องหานมมาตบบ่อยๆ นี่ดูนิ้วดูนิ้วนะ ครับผมดาต้าเทคอะตอมถูกต้องครับ มาเซ็ตโบถ้าเป็นเกียร์กระปุกก็ผมรับจบให้ครับไม่ใช่ปัญหา พริ้วดิคุณเบิร์ต นมตบหน้าไม่มีเลยผมชอบนมเล็กๆไง ครับ ใช่เหรอวะ คุณคมชนะ คุณลองให้ผมดูก่อนปะคุณคุณคุณคมชนะ ไหนลองให้ผมดูนิดนึงนะฮะลองให้ผมดูหน่อย ฮะเอาน้ำว่าวแล้วก็แล้วก็ทาหน้าคุณคมชนะนะนะครับ ช่วยทำให้ผมดูแล้วลงรูปให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้าโอเคเดี๋ยวผมจะทำตามฮะนะฮะ นะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาน้ำว่าวผมไปด้วยนะฮะน้ำว่าวผมเยอะนะฮะ นะฮะ จัดไว้หน่อย นะครับ ผมไม่ได้ออกแฮชแบ็กอะไรเงินไม่มีแล้วอ่ะมีใครออกแฮชแบ็กเอาไหมเอามาให้ผมไปเดี๋ยวผมปั้นชุดแต่งให้ฟรีไป นะฮะ เอาแลคตาซิด ล้างหน้า โอ้โหนี่มึงเอาสูตรนี้มาจากใครวะเนี่ย ฮะ มึงเอามาจากใครเนี่ย นี่ใครสอน ฮะ คุณคมชนะ ฮะไหนกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูปักหมุดไว้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปดูเฟซมึงนิดนึง นะใครว่างเข้าไปดูเฟซหน่อยดิวะ เฟซมึงนี่มีการ test ชักว่าวล้างหน้าไหม นะฮะ เหี้ย มีคน test เออกูก็ว่ามันน่าจะสิวขึ้นนะเพราะว่า มันเป็นแบบโปรตีนใช่ป่ะมันเป็นมันเป็น base มันเป็นอ่ามันเป็น base ใช่มันเป็น base มันน่าทำให้หน้าระคายเคืองนะ นะครับ เคยใช้นีเวียเฮ้ยเดี๋ยวคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยครับ คุณหนุ่ยเนี่ยแนะนำผมไม่ได้นะฮะเพราะว่าหน้าคุณหนุ่ยเนี่ย ผมดูแล้วเอ่อดูแล้วเอ่อทางวัยวุฒิคุณหนุ่ยเนี่ย กูดูปุ๊บกูดูออกเลยฮะ นะฮะนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย คุณหนุ่ยแนะนำผมไม่ได้ครับผม ผมดูหน้าคุณหนุ่ยแล้วแม่งตามวัยเลยฮะ นะฮะ ตัดทิ้งครับตัดทิ้ง พี่กั๊กหาครีมดีๆใช้ มันไม่มีคนทาเลย คือหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจ เรื่องในการแบบ เล็บยังไม่ตัดเลยดูดิ คือเมื่อก่อนมีคนตัดให้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีคนตัดแล้วก็โอ้โหหนักเลย นะครับ อ๋อต้องกิน อืม นี่ผมเห็นผู้หญิงที่กินแล้วสิวขึ้นเลยนะ อืมฟิลเลอร์น่าช่วยได้ โอเคครับคุณหนุ่ยไปหลับไปนอนได้แล้วฮะดึกแล้วนะฮะ ออกแฮชแบ็กมาให้ผมปั้นชุดแต่งเลยนะ ได้รถเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมปั้นให้ฟรีคันแรกไป เอามาจอดอาทิตย์หนึ่งพอ คุณต้องมาก่อนคันแรกแล้วเว้ยคุณหนุ่ย สีดำมะเนี่ยสีดำจริงมะเนี่ย สี่พันห้าครับผม ท่อเอทสี่ มันไม่ได้ดิมันตอนนี้มันหน้ามันลอกอะ เหมือนตอนนี้ผมแม่งกำลังลอกคราบอยู่ กำลังจะเกิดไปเป็นผีเสื้อนะฮะ ได้ได้ได้ขอลองหน่อยดิ สบู่เลือดมังกร ใช้แล้วคุณจะเป็น เจ้ามังกร ใช่ป่ะใช่เหรอวะ ได้ครับติ๊กเกอร์ได้ครับผมซื้อที่ตัวแทนก็ได้ ได้ครับแล้วทำไมไม่ส่งให้ส่ง อี เอ็ม เอส ไปแล้ว ง่ายๆที่เบอร์น้องโบอะครับ เนี่ยก็ยังอุตส่าห์มีคนมาคุยเพื่อนผมตั้งสองร้อยกว่าคนนะ ไม่หลับนอนกันนะพวกคุณเนี่ย น้าจะบินแล้ว ใช่ใครเนี่ย ตัดผมนี่ว่า น่าจะแพ้โฟมครับเพราะว่าไปหยิบโฟมอะไรมาใช้ก็ไม่รู้ลอกชิบหายเลย โอ้ว่านหางจระเข้ยังมีคนปลูกอยู่เปล่าวะ สวัสดีครับเพิ่งมากันโอเคผมไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลับไปนอนแล้วง่วงเหลือเกิน นะครับ โอเคนะ บ๊ายบายฝันดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ